เริ่มแล้วมหกรรมลดกระหน่ำสินค้าของห้างสำเพ็งอุดรนาดี ซื้อไปขายมีกำไร ซื้อไปใช้ก็ถูกตังค์ วันที่ 13 มีนาคม ถึง 10 เมษายนนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ที่จอดรถสะดวกสบาย ตั้งอยู่ที่ถนนอุดรหนองบัวลำพู ติดกับ 168 แพลทินัม โทร 042 130 588 งานนี้ยกขบวนการมาลดเอาใจลูกค้า ทั้งแฟชั่นเสื้อผ้า โทรศัพท์มือถือ โชว์รูมรถยนต์ และสินค้าอีกมากมาย ของห้างสำเพ็งอุดรนาดี ซื้อไปขายมีกำไร ซื้อไปใช้ก็ถูกตังค์ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำ ต้อนรับสงกรานต์ของเล่นเด็ก เครื่องสำอางของตกแต่งบ้าน ของใช้พลาสติก gift shop เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์ก่อสร้าง สินค้าทุกอย่าง 20 บาท ของเบ็ดเตล็ด และสินค้าอื่นๆ อีกมากมายกว่าหมื่นรายการ ห้างสำเพ็งอุดร ค้าปลีก ค้าส่ง งานนี้ลดกระหน่ำจริงๆ ห้างสำเพ็งอุดรนาดี จัดให้คุณลูกค้าทุกท่าน เตรียมนัดพบกันที่ห้างสำเพ็งอุดรนาดี ซื้อไปขายมีกำไร ซื้อไปใช้ก็ถูกตังค์ 13 มีนาคม ถึง 10 เมษายนนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ตั้งอยู่ที่ถนนอุดรหนองบัวลำพู ติดกับ 168 แพลตินัม โทร 042 130 588 ลดกระหน่ำจริง ที่ห้างสำเพ็งอุดรนาดี ซื้อไปขายมีกำไร ซื้อไปใช้ก็ถูกตังค์ถนนอุดรหนองบัวลำพู ติดกับ 168 แพลตินัม ยกขบวนมาลดกันขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว